บอส ชัยกมลสุดปัง แฟนฉลองยอดติดตามไอจีครบล้านจนติดเทรนด์ บอส ชัยกมลพระเอกสุดฮอตจากซีรีส์วายบรรยากาศรัก The Series Love in the Air ดังใหญ่แล้ว แฟนๆ ช่วยกันติดแฮชแท็ก บอส 1M Love Moment ฉลองความสดใสด้วยยอดติดตาม IG ทะลุ 1 ล้าน แล้วติดเทรนด์อันดับหนึ่งในช่วงเช้าวันที่ 2 ธันวาคมไปแล้วปังไม่หยุดเลย หล่อละมุนและยิ้มปลื้มแน่นอนสำหรับบอส ชัยกมล ดาราหนุ่มจากซีรีส์วายบรรยากาศรัก The Series ซีรีส์จบคนไม่จบ เพราะความดังยังคงอยู่และทะยานขึ้นดังเรื่อยๆ บอสเป็นคู่จิ้นของโนอึล ณัฐรัตน์ซึ่งซีรีส์ของเขาทั้งคู่โด่งดังมาก และแน่นอนว่าพอยอดติดตาม IG ของบอส ชัยกมลแต่ทะลุล้าน แฟนๆ ร่วมฉลองให้แน่นทวิตเตอร์เลยทีเดียว เห็นแล้วชื่นใจไปด้วย คนรัก support มากขึ้น เห็นแล้วยิ้มตามเลยทีเดียว